ปาฏิหาริย์การขอบคุณยามเช้า เพราะคำพูดของคุณทรงพลังที่สุด ฟังต่อเนื่อง 90 วัน ปลุกจิต ดึงดูดสิ่งดีๆในชีวิต ขอบคุณที่ฉันตื่นขึ้นมาแล้วมีลมหายใจ ขอบคุณที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ ขอบคุณที่ฉันได้มีโอกาสทำสิ่งดีๆในวันนี้ ขอบคุณความหมายของการมีชีวิตอยู่ ขอบคุณอากาศที่ฉันได้หายใจ ทั้งเข้าและออก ทำให้ฉันมีมวลพลังของร่างกายที่อุดมสมบูรณ์ สมบูรณ์แบบ และทรงพลังที่สุด ขอบคุณที่ฉันลืมตาตื่นมา เงินทองไหลมาเทมา โอกาสและโชคดีต่างๆ ไหลมาเทมา เงินจำนวนมหาศาลถูกโอนเข้าบัญชีของฉันแล้ว ขอบคุณ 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 ตื่นเช้ามาฉันทรงพลัง กระปรี้กระเปร่า และมีเสน่ห์ดึงดูดเป็นที่สุด ฉันทรงพลังที่สุด ขอบคุณความสมบูรณ์แบบในเช้าวันนี้ ฉันโชคดีทางด้านความรัก ฉันโชคดีทางด้านการงาน ฉันโชคดีทางด้านการเงิน ฉันขอบคุณที่ฉันเป็นคนโชคดีในทุกๆวัน ทุกวันคือโอกาสของฉัน ฉันรักโอกาสของฉัน ฉันรักความโชคดีของฉัน ขอบคุณ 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 ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณ และขอบคุณอย่างจริงใจ ที่ฉันมีอวัยวะสมบูรณ์แบบ ทุกๆส่วน อวัยวะของฉัน ทุกๆส่วนแข็งแรง สมดุลและเป็นมิตรกัน ทุกอวัยวะของฉัน ทรงพลัง และมีภูมิคุ้มกันที่ยอดเยี่ยม ร่างกายของฉัน ทรงพลังทุกๆส่วน ร่างกายของฉันเป็นมิตรกัน ร่างกายของฉันกระปรี้กระเปร่า ร่างกายของฉันสมบูรณ์แบบ ขอบคุณสุขภาพที่แข็งแรงในเช้าวันนี้ ขอบคุณการทรงพลังของสุขภาพ ฉันรักสุขภาพของฉัน ฉันรักร่างกายของฉัน ขอบคุณความทรงพลังนี้ ขอบคุณ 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 ขอบคุณสายตาอันทรงพลัง มองใกล้ชัดเจน มองไกลชัดเจน ขอบคุณสายตาที่มองการไกล ขอบคุณสายตาที่แข็งแรงเสมอ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเห็นทุกอย่างเป็นโอกาส ฉันเห็นทุกอย่างคือโชคดี ขอบคุณสายตานี้ ขอบคุณ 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 ขอบคุณคิ้วของฉัน ทำให้หน้าของฉันมีโงเ่เฮงที่ดี รับทรัพย์ ร่ำรวย และสวยงาม ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอขอบคุณจมูกของฉัน รับอากาศดีๆ ทั้งเข้าและออก ร่างกายของฉันมีสมดุล ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณปากของฉัน ทำให้ฉันมีวาจามหาเสน่ห์ ดึงดูดโชคลาภ ดึงดูดการเจรจาต่อรองที่ยอดเยี่ยม ดึงดูดทรัพย์ ใครได้ยินเสียงฉัน ใครได้เห็นปากฉัน หลงรักฉันทุกที ฉันมีเสน่ห์ดึงดูดด้วยปากของฉัน ขอบคุณ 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 ขอบคุณฟันของฉัน แข็งแรงอย่างที่สุด ขอบคุณลิ้นของฉัน รับรสชาติอย่างยอดเยี่ยมที่สุด ฉันรับประทานอาหารอร่อย เพราะมีฟันและลิ้นที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณหูของฉัน ได้รับฟังโอกาสดีๆ ได้ยินโชคดีเสมอ หูของฉันได้รับเรื่องดีๆทุกๆวัน หูของฉันคัดกรองสิ่งที่ดีให้ฉันได้ยินเสมอ ฉันได้ยินโอกาสดีๆอยู่เสมอ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณกล่องเสียงของฉัน ให้น้ำเสียงทรงพลัง ชัดเจน และมีเสน่ห์ ใครได้ยินเสียงของฉัน โอนเงินให้ฉันทุกราย ใครได้ยินเสียงของฉัน ตกลงในเรื่องการค้าขายอย่างยอดเยี่ยม ใครได้ยินเสียงของฉัน มีความเป็นมิตรกับฉัน ฉันโชคดีที่สุดที่มีเสียงที่ทรงพลัง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณผมของฉัน หนานุ่มและดกดำเป็นที่สุด ผมของฉัน หนานุ่มและดกดำที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณหนังศีรษะของฉัน แข็งแรงและสุขภาพดี ขอบคุณอย่างที่สุด ขอบคุณปอดของฉันแข็งแรง และคัดกรองของเสียออกจากปอด ขอบคุณปอดทั้งสองข้างของฉัน ทำงานอย่างสมดุล เนื้อเยื่อปอดของฉันแข็งแรง ปอดของฉันแข็งแรง ขอบคุณปอดของฉัน ทำงานได้อย่างทรงพลัง ยอดเยี่ยม ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณหัวใจของฉัน แข็งแกร่ง ทรงพลัง และสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายอย่างยอดเยี่ยม และทรงพลังที่สุด หัวใจของฉันยืนหยัดจนวันนี้ ฉันขอขอบคุณอย่างสำนึกรู้คุณ ในความทรงพลังของหัวใจของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณอย่างที่สุด ขอบคุณไตของฉัน คัดกรองของเสียออกจากร่างกายได้อย่างยอดเยี่ยม ไตของฉันสมบูรณ์แบบ ไตของฉันทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ไตของฉันทรงพลังที่สุด ฉันขอบคุณอย่างสำนึกรู้คุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณอวัยวะภายในของฉัน ไม่ว่าจะเป็นกระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ ระบบขับถ่าย มดลูก ตับ ม้าม ขอบคุณ ที่ทำงานสมดุลและสมบูรณ์แบบ ขอบคุณที่เป็นมิตรต่อกันและกัน ขอบคุณที่เอื้อเฟื้อต่อกันและกัน อวัยวะภายในของฉัน ทรงพลัง และทำงานอย่างยอดเยี่ยมที่สุด ขอบคุณอย่างสำนึกรู้คุณ ทุกอวัยวะทรงพลัง เป็นมิตรต่อกันและกัน ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ราบรื่น อวัยวะภายในของฉันแข็งแรง อย่างที่สุด ขอบคุณอย่างสำนึกรู้คุณ ขอบคุณแขนอันทรงพลังของฉัน ขอบคุณนิ้วมือของฉัน ที่ทรงพลัง ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง ฉันหยิบจับอะไรก็ราบรื่น และโชคดีอยู่เสมอ ขอบคุณแขนที่กระตือรือร้นและทรงพลัง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณขาของฉัน น่องของฉัน เข่าของฉัน ที่ทำงานได้อย่างราบรื่นและทรงพลัง ขาของฉันทรงพลัง มีความยืดหยุ่น ในทุกๆกล้ามเนื้อและเส้นเอ็น ขาของฉันแข็งแรง และทรงพลัง เดินเหินได้อย่างสะดวก วิ่งได้อย่างรวดเร็วและทรงพลัง ขาและแขนของฉันกระตือรือร้น และทรงพลังอย่างที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณกระดูกทุกชิ้นส่วนในร่างกาย แข็งแรงและทรงพลังที่สุด กระดูกของฉัน แข็งแรง กระดูกของฉัน แข็งแรง ขอบคุณทุกกล้ามเนื้อในร่างกายของฉัน กระตือรือร้นและทรงพลัง กล้ามเนื้อและกระดูกทำงานเป็นมิตรต่อกันและกัน ทรงพลัง แข็งแรง แข็งแกร่ง ขอบคุณอย่างสำนึกรู้คุณที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเส้นเอ็นและเส้นเลือดทุกๆเส้นในร่างกาย ที่ทำงานกันอย่างยอดเยี่ยม เส้นเลือดในร่างกายฉัน ไหลลื่น ลื่นไหล และหลอดเลือดของฉันแข็งแรง เลือดของฉันก็สมดุล สมบูรณ์แบบ ขอบคุณเม็ดเลือดแดง ขอบคุณเม็ดเลือดขาว ขอบคุณระบบภูมิคุ้มกันที่ยอดเยี่ยม ร่างกายของฉันมีภูมิคุ้มกันที่ยอดเยี่ยม และแข็งแรงที่สุด ร่างกายของฉัน ปกป้องฉันอย่างปลอดภัยจากเชื้อโรค สิ่งสกปรกต่างๆ ขอบคุณสำหรับการดูแลเป็นอย่างดี ขอบคุณภูมิคุ้มกันที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณ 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 ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายฉัน สื่อสารกันได้อย่างยอดเยี่ยม สื่อสารกันอย่างเป็นมิตร เซลล์ทุกเซลล์เป็นเซลล์ที่ดี เหลือเฟือ อุดมสมบูรณ์ และมั่งคั่ง เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉัน แข็งแกร่ง และทรงพลัง เป็นมิตรต่อกันและกัน เซลล์ทุกเซลล์สื่อสารและเป็นมิตรกันเป็นอย่างดี เซลล์ทุกเซลล์ทรงพลังอย่างที่สุด ร่างกายของฉันอุดมสมบูรณ์และสมบูรณ์แบบ ขอบคุณ ขอบคุณ ร่างกายของฉันอุดมสมบูรณ์และล้ำค่าที่สุด ฉันคือทรัพย์สินที่แพงที่สุด ฉันคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่ฉันยืนหยัดจนวันนี้ด้วยความแข็งแกร่งและกล้าหาญ ฉันเรียนรู้และเติบโต ฉันแข็งแกร่งและกล้าหาญ ฉันสงสัยใคร่รู้อยู่เสมอ ฉันเป็นผู้ตระหนักรู้ในทุกๆบทเรียนในชีวิต ฉันขอบคุณเช้าวันนี้ที่มีแต่ความโชคดี ความอุดมสมบูรณ์ และมั่งคั่งเหลือเฟือ ขอบคุณที่ฉันดึงดูดสิ่งดีเข้ามาในชีวิต แบบง่ายๆสบายๆ ขอบคุณที่ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ขอบคุณที่ฉัน ดึงดูดเงินมหาศาลเข้าบัญชีง่ายๆทุกๆวัน ขอบคุณที่ฉันไปต่อด้านดีเสมอ ขอบคุณที่ฉัน มีนิสัยลงมือทำทันที ขอบคุณที่ฉัน ลงมือทำทันที ขอบคุณที่ฉันเลือกอยู่กับปัจจุบัน ขอบคุณที่ฉันรักตัวเองอย่างมากที่สุด ขอบคุณความศรัทธาในตัวเองอย่างถึงที่สุด ฉันรักตัวเอง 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 ฉันไว้ใจตัวเอง ฉันไว้ใจตัวเอง ฉันดึงดูดสิ่งดี ฉันดึงดูดสิ่งดี โชคดีเข้ามาแล้ว โชคดีเข้ามาแล้ว สิ่งดีเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันรู้สึกดีใจและรู้สึกขอบคุณที่วันนี้ฉันสมบูรณ์แบบ ทั้งการเงิน การงาน ความรัก และสุขภาพ ฉันรู้สึกดีใจ และรู้สึกสำนึกรู้คุณอย่างแท้จริง ที่ฉัน มั่งคั่งเหลือเฟือ อุดมสมบูรณ์ และสมบูรณ์แบบ ฉันขอบคุณการมีอยู่ของฉัน ขอบคุณการไปต่อของฉัน ขอบคุณ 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 ฉันรักตัวเอง ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันดึงดูดเงินมหาศาล เข้าบัญชีง่ายๆสบายๆ ฉันค้าขายดี ฉันเจรจาต่อรองตกลงเป็นอย่างดี ฉันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยเงินทองมากมาย ฉันโชคดีได้รับโอกาสดีๆในเช้าวันนี้ ฉันขอขอบคุณเช้านี้ที่ทรงพลัง ขอบคุณเช้านี้ที่สมบูรณ์แบบ ขอบคุณเช้านี้ที่มั่งคั่งเหลือเฟือ ง่ายๆสบายๆ ทุกอย่างราบรื่น และลื่นไหล ทุกอย่างสำเร็จ อย่างง่ายดาย ขอบคุณ ฉันรู้สึกดีใจ และสำนึกรู้คุณ ที่ตอนนี้ฉันได้รับทุกอย่าง อย่างที่ฉันต้องการแล้ว ฉันโชคดีที่สุด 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 ฉันได้รับสิ่งดี ขอบคุณในเช้าวันนี้ ขอบคุณ ฉันรักเธอ ฉันขอโทษ ได้โปรดให้อภัยฉัน ขอบคุณ ฉันรักเธอ ฉันขอโทษ ได้โปรดให้อภัยฉัน ขอบคุณ ฉันไว้ใจตัวเอง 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 ฉันศรัทธาตัวเอง ฉันศรัทธาตัวเอง ฉันรับผิดชอบ ฉันรับผิดชอบ ฉันลงมือทำทันที ฉันลงมือทำทันที ฉันยอดเยี่ยม ฉันยอดเยี่ยม ทุกสิ่งดีเข้ามาแล้ว ทุกสิ่งดีเข้ามาแล้ว เงินทองมากมายเข้ามาแล้ว เงินทองมากมายเข้ามาแล้ว ฉันสำเร็จง่ายๆสบายๆ ฉันสำเร็จง่ายๆสบายๆ ขอบคุณ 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 ฉันรักตัวฉัน ขอบคุณ ฉันรักตัวฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ